ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็มีสินค้า หรือพวกเสื้อเพลามานำเสนอให้กับ ลูกค้าที่กำลังมองหา พวกอะไรหรือว่าเกี่ยวกับพวกเสื้อเพลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูนะครับว่าสินค้าของเรามีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูกองนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับกองที่เรากองไว้นะครับเสื้อเพลาสี่ล้อกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Toyota Isuzu L นะครับToyota Isuzu L หรือสี่ล้อกลาง Mitsu อะไรนะครับIsuzu ตัว Toyota นะครับ
ราคาเริ่มต้นตัวนี้
ราคาตัวนี้นะครับพร้อมยางกระทะนะครับ ราคาปกติราคาใต้หมื่นหรือหมื่นขึ้นนะครับพวกนี้ถ้าเอาเต็มเส้นก็ราคาเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับ ถ้าเอาลูกเฟียงท้ายออกนะครับราคาก็ใต้หมื่นนะครับพูดง่ายก็ราคาเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ ที่ลูกค้ากำลังมองหาจะไปใส่รถอีแตนหรือว่าทำเทรลเลอร์นะครับ มาดูเลยนะครับกองที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกองพวก เสื้อเพลา ตัวเสื้อเพลาอีซูเอลนะครับ พวก6ล้อ85 100แรง110นะครับ พวก5น็อตนะครับ5น็อต5รูนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ปนกันประมาณพวกขอ15ขอ16นะครับ พวกอีซูนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ พวกอีซู85พวกร้อยแรงนะครับราคาเราจะเริ่มต้นที่ขึ้นที่ 10,000 บาทนะครับ เอาลูกเพียงท้ายเอาเพลาข้างออกนะครับทำเทรลเลอร์ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่ต้องการหานะครับพวกเสื้อเพลาอีซู FBR นะครับ FBR ของเราก็พอมีนะครับ FBR มีเยอะนะครับตอนนี้
ตัวนี้ FR เท่าไหร่ เต็มเส้น
FBR เส้นละ 30,000 ครับไม่ได้ยางกระทะนะครับ
ตัวนี้ตัดยางกระทะออก4 ใบนะคะ ราคา
นะครับดูสภาพเลยครับสวยๆเลยนะครับ หรือว่าจะไปทำเทรลเลอร์นะครับเทรลลี่ลากพวกมันพวกอ้อยได้หมดนะครับตัวนี้ มาดูกองต่อไปนะครับกองที่3นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อเพลา6ล้อเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโตโยต้าพวกมิตซูพวกโตโยต้า115นะครับ โตโยต้า115ก็มีนะครับหรือว่าเป็น Isuzu FBR หรือว่าตอนนี้ก็มี FC เข้ามานะครับเสื้อเพลา FC นะครับมีประมาณ 2-3 เส้นนะครับ เส้นละ 30,000นะครับพวกเสื้อเพลา FC นะครับ ดูเลยครับหรือว่าจะไปทำ
30,000ไม่รวมยางกระทะ บอก
ครับที่ลูกค้ากำลังมองหานะครับ โทรสะกิดเข้ามาถามได้นะครับ ว่าอยากได้เสื้อเพลาตัวไหนหรือว่า อยากได้4ล้อ6ล้อ Isuzu F หรือ Hino นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกับทางร้านของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาเสื้อเพลาเปล่าหรือเสื้อเพลาเต็มนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมๆนะครับ ไหลมา เอาดูเสื้อผ้ามา นี่ครับก็รายการต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคานหน้านะครับ พวกคานหน้า FBR หรือว่า FC หรือเป็นพวกคานหน้า6ล้อนะครับ6ล้อขอบ16หรือว่า6ล้อขอบ15นะครับ ก็พอมีนะครับนี่ครับกองยางคานหน้านะครับ พวกนี้เอาไปใส่รถได้ หรือว่าทำเทรลเลอร์ได้หมดนะครับ ถ้ามองหาก็สะกิดมาได้นะครับ เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ เดินมา ครับเดี๋ยวถ้ามีรายการสินค้าอื่น ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สวัสดีครับ